สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องป่องปลายมือสุขุสุขคนค่ะวันนี้นะคะหมอลำศิริพรน้อยสมบูรณ์นะคะจะพามาเยี่ยมชมนะคะฮกหลงของเรานะคะที่เราซื้อมาวันนั้นนะคะพี่น้องคะเบิ่งค่ะ มาวันนี้นะคะเขาเริ่มแตกใบนะคะแล้วดอกของเขาก็ยังอยู่นะคะพี่น้องค่ะ มีใบมีดอกนะคะเริ่มแตกใบนะคะ แตกใบขึ้นแล้วนะคะพี่น้องค่ะดูสิคะ ลำต้นแข็งแรงนะคะแตกใบขึ้นมาแล้วค่ะพี่น้องนะคะ ก็เป็นสิ่งที่น่าภูมิใจนะคะที่ เราสามารถปลูกฮกหลงของเราแล้ว แตกออกดอกแตกใบขึ้นมาได้นะคะพี่น้องค่ะก็เลยอยากมาพาพี่น้องนะคะชมความสวยงามนะคะ ของฮกหลงนะคะที่เราปลูกเอาไว้นะคะ ที่บ้านศิริพรนะคะจะมีฮกหลงอยู่ทั้งหมด 2-3 ต้นนะคะพี่น้องค่ะมาเดี๋ยวเราพาไปดู บอนสีแล้วก็ หลายๆสายพันธุ์นะคะที่ศิริพรมีนะคะเดี๋ยวเราพากันไปดูกันเลยจ้านะคะ อันนี้ก็จะเป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งนะคะพี่น้องค่ะเป็นพันธุ์สาวน้อยปะแป้งเนาะค่ะเนาะ ที่ปลูกไว้หน้าบ้านนะคะ จะเป็นพันธุ์สาวน้อยปะแป้งนะคะท่านผู้ชมยังไม่ได้แยกกระถางออกเลยนะคะตอนนี้ กระถางรวมกันหลายต้นอยู่นะคะ อันนี้จะเป็นพันธุ์สาวน้อยปะแป้งจ้านะคะท่านผู้ชม อันนี้ก็จะเป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งนะคะไม่แน่ใจว่าเป็นฮกหลงหรือเปล่านะคะ ไม่แน่ใจว่าเป็นฮกหลงไหมเพราะว่าคุณพ่อปลูกเอาไว้นะคะอันนี้ แต่มันคล้ายๆกันนะคะทุกคน คล้ายๆกันกับฮกหลงที่ศิริพรซื้อมานะคะ อันนี้คุณพ่อปลูกไว้จ้า อันนี้ก็เป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งค่ะท่านผู้ชมค่ะ อะไรนะที่เขาบอกมา จำไม่ได้อีกแล้วนะคะอีกสายพันธุ์หนึ่งนะคะ
เจ้ากรุงไกรเซอร์
เจ้ากรุงไกเซอร์นะคะอันนี้เป็น สายพันธุ์เจ้ากรุงไกเซอร์นะคะทุกคนค่ะไม่แน่ใจว่าใช่ไหมนะคะถ้ายังไงบอกมาด้วยนะคะว่าตัวนี้เป็นสายพันธุ์อะไรนะคะพี่น้องค่ะ อันนี้จะต่างเพื่อนหน่อยนะคะจะเป็นก้านนะคะเป็นก้านเป็นก้านแตกออกนะคะทุกคนค่ะ จะต่างเพื่อนหน่อยนะคะทุกคนค่ะ เนี่ยค่ะเดี๋ยวเราขออนุญาต อยู่ที่ฮกหลงสายพันธุ์นี้ก็แล้วกันนะคะถ้าใครรู้ว่าเป็นสายพันธุ์อะไรนะคะคอมเมนต์มาบอกศิริพรด้วยนะคะทุกคนค่ะคอมเมนต์มาบอกศิริพรด้วยนะจ๊ะเพราะว่าปลูกไว้เยอะอยู่นะคะแต่ไม่รู้ว่าสายพันธุ์อะไรบ้างนะคะทุกคนค่ะ ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับศิริพรน้อยสมบูรณ์เยอะๆด้วยนะจ๊ะ สำหรับวันนี้นะคะเอาฮกหลงสวยๆมาฝากทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ